สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service จังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ เอาวันนี้มาดูนะครับ Honda Jazz Jazz นะ จี อี นะครับเอาวันนี้ลูกค้าซื้อโช้คมาให้เปลี่ยนนะครับ นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แจ๊สตัวนี้นะ เวลาถอด เปลี่ยนโช้คนะครับ ก็ รื้อเยอะพอสมควร แผงจิ้งหรีดก็ต้องรื้อด้วย นะ แล้วก็ถ้าเปลี่ยนหัวเทียนรุ่นนี้นะ ถ้าจะเปลี่ยนหัวเทียนรุ่นเนี้ยรื้อรื้อแผงตัวนี้ออกด้วย รื้อเยอะมากๆเลยเพราะว่ามันหน้ารถมันสั้นนะครับ ค่าแรงก็ว่ากันไปตามความยากง่าย นะครับ ดูการรื้อนะ นี่รื้อค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตรงนี้ก็มีพวกใบไม้กองด้วย นี่เห็นไหม มันอีกหน่อยมันจะผุนะตรงเนี้ย พวกดินพวกใบไม้ มากองรวมกันอยู่นี้ พอน้ำเข้าก็ไป ชื้น นี่ ดูวิธีการรื้อ ไม่เหมือนรถ รุ่นอื่นนะต้องรื้อ เยอะมากเลย ถอดเนี่ย พวกมอเตอร์ปัดน้ำฝนคันชักปัดน้ำฝนออก นะครับ แล้วก็พวกสาย เอ บี เอส ก็ต้องระวัง นะ ค่าแรงก็จะสูงกว่ารุ่นทั่วๆไปสักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าช่างต้องทำการรื้อจุดอื่นไปด้วยนะ แล้วก็เคยเจอนะครับที่เคยเจอนะ ในกลุ่มช่าง รื้อออกมาเปลี่ยน หัวเทียน นะครับแล้วกระจกลูกค้าร้าว เวลา โรงงานเนี่ยต้องระวังดีๆนะเพราะว่ากระจกมันยื่นออกมาเยอะมากเลย เนี่ย ต้องดูดีๆ เวลาโดยเฉพาะเวลาเปลี่ยนหัวเทียนเนี่ยหัวเทียนจะอยู่ใต้เนี่ยลึกๆเลยเนี่ย ต้อง ต้องรื้อแผ่นตัวนี้ออกนะ ระวังกันดีๆน่าจะ ดี ไอ วาย ไม่ได้หรอกรื้อเยอะเกิน เยอะมาก ยกเว้นว่ามีเวลาจริงๆอ่ะถ้าจะทำเองนะ นี่ ก็ถ้าลูกค้าหิ้วอะไรมาเองก็ยินดีรับครับ ไม่มีปัญหา นี่ฝั่งนี้ก็กำลังจะรื้อ ยิ่งถ้าเกิดว่าหิ้วยางมาเองนี่อย่างชอบเลย นะ เผลอๆค่าแรงใส่ได้เยอะกว่ากำไรยางแต่ละเส้นอีก เพราะว่าผมขายยางถูกนะ ถูกมากแต่ก็ยังมีนะหิ้วยางออนลงออนไลน์มาก็ไม่ว่ากันครับ ใส่ให้ไม่รังเกียจ เตรียมจุบลมเตรียมอะไรมาก็คิดเฉพาะค่าแรงถอดใส่ นะถ่วงล้ออะไรเงี้ย ว่ากันไป นี่ ดู หรือไม่ใช่น้อยๆนะ Honda Jazz เนี่ย เยอะมาก บังไปหมดปิดมิดเลย วิศวกรเขาเก่งจริงๆเขาสามารถเอาอุปกรณ์เนี่ย มายัดไว้ ในซอกเล็กๆได้เนี่ย สุดยอดเลย นี่ดู คันชักปัดน้ำฝนก็ต้องเอาออกครับติดติดหมดอะ ดูไว้นะครับประกอบ คันนี้ก็ ลูกค้าบอกว่ามันมันเตี้ย มันเตี้ยรถมันเตี้ยมากมันขูด ใต้ท้องมันขูดจนเละหมดแล้ว เขาก็ไปหา อะไรมาเองนะ จุดที่ต้องดูแลนะครับสำหรับแจ๊สนะ จี อี ตัวนี้นะ ก็ตรงนี้ จอดใต้ร่มไม้บ่อยๆเจอฝุ่นเจออะไรบ่อยๆก็ ทำความสะอาดมันหน่อยเอาไฟฉายส่องดูก็ได้นะครับระวังมันจะผุตรงนี้ก็เป็นตัวถังแล้วเนี่ย ผุแล้วเดี๋ยวซ่อมยากนะ นี่ฝั่งนี้กำลังถอด กำกำลังถอดหรือกำลังใส่ ฝั่งนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อย สาย เอ บี เอส ก็ เกาะใส่คืนนะครับ ดูดีๆนะเวลาประกอบนะครับมันมีซ้ายขวาเพราะว่า ไอหูตัวเนี้ย มันจะต้องอยู่ทางด้านชี้ไปหาล้อหลังนะ ดูดีๆมันประกอบแล้วก็เนี่ย หูหูกันโคลงเนี่ย นะครับ ตัวนี้งานไม่ยากหรอกแต่ว่ารื้อรื้อเยอะหน่อย รื้อเยอะเป็นพิเศษ นะครับ เดี๋ยวไปดู วิธีการเปลี่ยน สปริง ล้อหลังกัน แป๊บหนึ่ง
A few minutes later.
มีหลายคนนะครับ โดยเฉพาะ ช่างช่างด้วยกันเนี่ยทำไม ถามผมว่าทำไมถึงทำคลิป ลงอะไรเงี้ย ความรู้พวกนี้น่าจะ เก็บไว้นะครับ ก็ เมื่อก่อนก็คิดอย่างนั้นนะครับแต่ว่าหลังๆนะ อายุผมเริ่มเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็เห็น งาน ของช่างแต่ละอู่นะครับ รวมถึง อันนี้ผมไม่ได้ว่าระบบการศึกษานะ รวมถึงเด็ก นักศึกษาฝึกงานที่มาฝึกกับผมเนี่ย ความรู้ พื้นฐานอะ แทบจะไม่มีเลยนะแถวๆนี้นะ คือการที่เห็นเพื่อนร่วมอาชีพตัวเองเนี่ย ความรู้ ไม่ไม่พอนะครับ มีความเข้าใจผิดๆเนี่ย มัน มันไม่โอเคอ่ะผม ผมรับไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย ทีแรกเนี่ย คิดว่าจะทำ YouTube ไว้ให้ลูกชายเนี่ยดู นะครับเก็บเป็นข้อมูลไว้ให้ลูกดูถ้าผมตายก็ ไปดูในช่องของพ่อได้นะครับ ถ้าคิดถึงพ่อก็ไปดูในช่อง หรือถ้า เขาทำอาชีพช่างต่อเนี่ยก็ ติดปัญหาตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูที่พ่อเคยบันทึกไว้ ได้แต่ว่าตอนนี้ จุดประสงค์ของการทำคลิปมันมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ อยากจะให้ช่าง ที่เข้ามาดูเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการซ่อมรถยนต์เนี่ยมากขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆคนเข้ามาดูหลักหมื่นคนแต่ว่าเอาไปทำประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องไป service ลูกค้าได้อย่างถูกต้องแค่คนเดียวเนี่ยผมก็ดีใจแล้วนะ โอเคแล้วนะครับ อ่ะ บ่นอยู่นั่นแหละมาดูนะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนสปริงโช้คหลังนะครับของ Jazz GE นะ มันใช้ได้สำหรับรถทุกรุ่นนะที่มี สปริงกับโช้คแยกกันอย่างนี้นะเรียกไม่ถูกว่าเรียกว่าอะไรลืมไปแล้ว ดูเอาง่ายๆก็คือว่า สปริงอยู่ที่หนึ่งโช้คอยู่ที่หนึ่งอันนี้เขาเรียกสปริงนะนี่สปริงอันนี้โช้ค เนี่ย shock shock absorber นะภาษาอังกฤษโอเคเอาถอด วิธีการถอดเปลี่ยนถอดตรงไหนบ้าง อันนี้เอาตัวขา อันนี้เอาตัว แม่แรงหิ้วเกียร์มาลองไว้ เท่ๆนะครับ ไม่ลองเท่ๆหรอกก็คือลองไม่ให้ล้อมันตกกันแหละ นี่นะ นี่ เอา แล้วก็ยิงฝั่งนู้น นะครับ อ้าวยิงสองฝั่ง ยิงสองฝั่งนะครับเอาออกนี่เห็นไหมมันก็จะห้อยลงแล้ว เนี่ยคือถ้า รถเก๋งน็อตหูโช้คล่างสองตัวเนี่ย ถ้าถอดออกคือ ล้อตัวคานหลังเนี่ยคืออิสระแล้วนะ มันมีความสำคัญนะครับน็อตตัวนี้นะต้องระวังดีๆเอาค่อยๆลง ค่อยๆลงแม่แรงคิวเกียร์ดิ เนี่ยเห็นไหม ล้อมันก็จะลงตามเห็นไหมครับ เห็นไหมชัดไหม นี่เห็นไหม ลงตามแล้ว ทีนี้เราก็ เอามือถอดได้ ง่ายๆเลยอย่างนี้นะครับ ถ้าขึ้นแม่แรงสำหรับรถที่มันเตี้ยมากๆก็จะลำบากนิดนึงนะ ขึ้นแม่แรงก็ขึ้นในจุดที่ ข้างๆข้างๆตัวถังนั่นแหละ จุดเดียวกับที่ขึ้น ขึ้นลิฟต์นี่แหละอ่ะดูนี่ถอดมาได้แล้วยางรองหัวโช้คบนล่างใส่ให้ตรงล็อกดีๆไหนล็อกมันอยู่ไหน ดูสิ นี่ล็อกอยู่นี่นะครับ นี่นะ อ่ะใส่เข้าไปคืน นี่อ่ะสมมุติว่าทำทำการเปลี่ยนทั้งสองข้างแล้วนะอันนี้จริงๆมันเสร็จแล้วแหละมันถอดเปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้ว อันนี้อยากให้เห็นเฉยๆว่าถอดยังไงเปลี่ยนยังไงนะครับ แล้วก็ มีข้อระวังอีกนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่า ช่างนะเจอรถที่เขาไป service นะครับเป็นรถที่เตี้ยมากๆไปตัดสปริงมาหรือว่าไปใส่สปริงแต่งมาแบบเตี้ยแบบโหลดๆเลยอะ ระวังนะขึ้นขึ้นลิฟต์หรือขึ้นแม่แรงเนี่ยสปริงตัวนี้มันจะหลุดนะครับลูกค้าผมหลายคันอะโหลดมิดเลย โหลดจนแป๊กนะครับ เวลาขึ้นลิฟต์ก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันหลุดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ อย่าลืมใส่คืนให้ลูกค้าด้วยนะครับเดี๋ยวเสียงดัง มันไม่ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บความรู้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ การขึ้นลิฟต์อย่างเงี้ยนะครับการขึ้นลิฟต์รถเก๋งอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่า จะขึ้น แบบไม่มีความรู้ความเข้าใจในทุกๆรุ่นนะ ส่วนมากจะไปเจอนะครับในพวก Toyota Camry นะ ที่ที่เห็นกันมีปัญหาบ่อยๆนะ Camry นะครับ สปริงโช้ค ที่เห็นมีปัญหากันบ่อยๆนะครับโช้คหน้ากับโช้คหลังเนี่ยถ้ารถมันอายุเยอะเกิน ถ้ารถมันอายุเยอะๆขึ้นไปแล้วเนี่ย ระวังดีๆนะ พอ ขึ้นลิฟต์ปุ๊บลงลิฟต์มาแทนที่มันจะลงมาคืนมันค้างอยู่ลักษณะนี้เลย เนี่ย ล้อมันจะโดดสูงขึ้นไปเลย นะครับเหมือนโฟวินเลยแหละ เพราะว่าอะไรโช้คมันค้าง นะครับ วาล์วด้านในเนี่ยมันมันแตก ตัววาล์วตัวในโช้คเนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะ ถ้ามีของเข้ามาเดี๋ยวจะผ่าให้ดู มันค้างนะครับ มันก็เลยมีพวก อุปกรณ์สำหรับล้างโช้คนะไหนเอาโช้คมาดูดิโช้คหน้ามาดู มันมีอุปกรณ์สำหรับล้างโช้คนะเวลาเราขึ้นเนี่ยล้อมันจะไม่ห้อย แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าขึ้นห้านาทีสิบนาทีมันจะค้างนะ ที่เจอบ่อยๆก็คือขึ้นขึ้นนานๆเลยเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเนี้ย นะครับเนี่ย เวลา โช้คเนี่ย มันมีน้ำหนักตัวรถกดทับเนี่ยตัวเนี้ยมันจะยุบลงถูกไหม เขาจะมีอุปกรณ์ เป็นเหล็กตะขอนะครับมาเกาะ เกาะร้อยใส่รูแต่ว่าอันนี้มันเป็นของของแจ๊ส มันไม่มีรูให้เกาะ ถ้าเกาะก็เกาะได้ตรงนี้แต่แจ๊สไม่ค่อยมีปัญหาหรอก ของแคมรี่เนี่ยมันจะมีรูประมาณสามรูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้ จะมีรูแล้วก็เอาเหล็ก เหล็กเนี่ยเหล็กตะขอเนี่ยเกาะเข้าไป นะครับ เกาะเข้าไปเพื่อที่ว่าลังไม่ให้ตัวโช้คเนี่ย มันยืดออกนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะตกใจเวลาลงมาจากลิฟต์แล้วเฮ้ยทำไมรถมันสูง วิธีการแก้ปัญหาก็ ส่วนมากที่เจอกันนะครับถ้าเกิดว่า มันค้างก็ขับไปหาพวกคอสะพานนะครับที่เป็นคลื่นๆหน่อยอย่าให้มันกระแทกแรงนะ เป็นคอสะพานก็โดดโดดให้มัน นวดโช้คอะ นวดโช้คให้โช้คมันคืนตัวนะครับ ถ้าหายก็ดีไปแต่ส่วนมากจะหายนะ แต่ถ้าไม่หายก็ต้องคุยกับลูกค้ายาวอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง ป้องกันไว้ก่อนนะถ้าเห็นพวก Toyota Camry แบบอายุเยอะๆหน่อยอ่ะ ก็หา เหล็กตะขอนะครับเอาสแลกก็ได้สแลกแหนบนะมาตัดตัดครึ่งนะครับ ตัดตรงส่วนโค้งมันอ่ะแล้วก็งอขึ้นสักนิดนึงนะครับเบอร์เล็กๆหน่อย ทำเป็นตะขอเกาะไว้นะเดี๋ยววันหลังจะทำให้ดู เนี่ย ก็เท่านี้นะครับ การดูการเปลี่ยน สปริงการเปลี่ยนโช้คของ Jazz GE นะครับ ไม่ยากไม่ง่ายแต่ก็รื้อเยอะนิดนึงรื้อเยอะกว่ารุ่นอื่นนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะครับในทุกๆคลิปนะครับ ถ้ามี ปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ตรงไหนอยากจะให้ผมถ่าย ทำคลิปให้ดูก็คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่าง นะครับ สำหรับวันนี้ ไปก่อน นะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน กดไลค์ กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะคลิปใหม่มาจะได้ดูก่อนใครๆเลย วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ